อิ่มแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ยังกินได้อยู่
<laughs>
นี่ค่ะทุกคนพบกับช่องเบนยากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงวัดแขกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอพี่อิงกับพี่โอมาถึงนะคะ แล้วเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ
ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทางวัดไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพใดๆทั้งสิ้นข้างในนะจ๊ะ วัดแขกหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัดพระศรีมหาอุมาเทวี นิยมไปขอพรกันเรื่องงานค่ะ อยาก move on เรื่องงานขอพรได้ที่วัดแขกนะ การเดินทางแนะนำให้ไปด้วยรถไฟฟ้า BTS นะคะ ลงสถานีสุรศักดิ์เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
คนสวยของเรานะคะเราเจอแล้วค่ะ คนสวยของเราหนึ่งอัตราค่ะ พี่โอล่ะ เทค่ะ จบ <laughs> ทุกคนหลังจากที่เราไหว้ขอพรที่วัดแขกกันแล้วนะคะ เราจะไปคาเฟ่กันต่อค่ะทุกคน ชื่อว่าคาเฟ่อะไรคะ Fats and Angry ค่ะ อยู่แถวเจริญกรุง46 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่คาเฟ่มันมีอะไรบ้าง เราได้ถึงคาเฟ่กันแล้วนะทุกคน คาเฟ่น่ารักมากเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ร้าน Fast and Angry อ่านชื่อร้านผิดก็ขออภัยด้วยนะ
นี่นะคะนางแบบของเราค่ะ
ร้านสไตล์อเมริกันใจกลางเจริญกรุงนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
แอบได้ยินมาว่าเจ้าของร้านมีช่อง YouTube ของตัวเองชื่อ
ขอโทษนะคะ
Park นะคะ การเดินทางก็ง่ายง่ายนะคะทุกคน มาจากวัดแขกนะคะ
ผลักแรงๆผลักแรงๆ
เข้าซอยเจริญกรุง 46 ข้าง Robinson บางรักเลยค่ะทุกคน
นี่ข้างในคาเฟ่นะคะ นี่เมนูอาหารของเขานะทุกคน เป็นภาษาปากีสหมดเลย ซึ่งดิฉันก็อ่านไม่ออกนะคะ เราต้องให้คนอ่านออกสั่งนะคะ
ถูกต้อง กินอะไรพี่กินโค้ก แล้วก็พี่กินน้ำพี่เอาโค้กพี่เอาอะไร
เอาโค้กเหมือนกันก็ได้ แอบแพงนิดนึง
ประมาณนี้ ก็จะมีเป็น
แปลให้หนูหน่อย
อันนี้ Texas barbecue cheeseburger อันนี้เม็กซิโก
พิซซ่าไหม
เจลา
จะได้กินด้วยกัน
อันนี้มันเป็นพิซซ่าเบอร์เกอร์
เนาะ
ใช่แล้วก็มันจะมีเป็น combo set ก็จะเป็นเซตอะไรวะ
นี่แหละค่ะดูความ
เป็นมิลค์เชคบวกกับไอ้นี่
เบอร์เกอร์
กับเบอร์เกอร์
อ๋อ หลักๆเขามีแต่เบอร์เกอร์เนาะ
แล้วก็จะมีเป็น fish and chips ด้วยเป็นเหมือน snack กินเล่นกับฮอทดอก หรือจะฮอทดอกก็ได้
ราคารุนแรงเหลือเกิน
ใช่นอกนั้นก็อันนี้ไม่มีแล้วพวกวงพวกเบียร์หมดแล้วแต่ก่อน อันนี้เป็น appetizer ก็จะเป็นอันนี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะเป็น Fast and Angry Cracker อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกอาหารกินเล่นอันนี้ cheese ball เป็น chicken wing
นี่แหละจ้ะ
ไม่ใช่หมดหรอ กินอะไรดีวะหิวอ่ะพี่หิว คือ เอาเป็น เท็กซัสบาร์บีคิวชีสเบอร์เกอร์ดีกว่า
เอาเหมือนกัน
อันนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็เอาโค้ก
อืมโอเค
เอาเนื้อค่ะ
โค้กค่ะ
บรรยากาศนะคะทุกคน ก็คือเด็กเมกาต้องมานะจ๊ะ โยโย่ เดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไรกันมากินนะคะ คนอาหารเรามาแล้วจ้า เป็นยังไงบ้างคะคุณลุงอิง
มากอันนี้เป็นหมูนะคะเพราะไม่ทาน
นี่เป็นเนื้อนะคะ เพราะอีฉันทานเนื้อค่ะ หน้าตาน่ารักตะมุตะมิมากเลยอะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อิ่มแล้วใช่ไหมคะ <laughs> กัดไปกี่คำคะ ให้ใครบางคนได้เห็นนะคะ กัดไปกี่คำคะ บอกให้เขามาเปิดดูด้วยนะคะ ที่ดิฉันลงไป
เอารูปชิคๆมาฝากเหมือนเด็กเมกายุค 90 นะคะ
เราไปดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันอีก ทุกคน เราลืมปิดรายการ <laughs> ถึงบ้านนานแล้วใช่ปะถึงบ้านโคตรนานแบบ นานเป็นชาติแล้วก็นอนดูหัวดิ แล้วก็นอน ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ได้พลาดการอัปเดตของเจนนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ